คือสแตนเลสนะแต่ก็คือคือมันมีคุณความเป็นเหล็กมากกว่าเวลามาโดนน้ำยาเนี่ยบางทีน้ำยา อาจจะมีความเป็นกรดเป็นด่างบ้างอะไรประมาณอย่างนี้ครับแล้วก็มันเป็นสนิมแล้วมันรั่วนะครับนี่คือ ส่วน อีกตัวหนึ่งนะครับโดยโดยส่วนมากแล้วถ้าในกรณีว่าโอเคเราเป็นคนใช้งานนะครับ ด้านหลังตรงนี้หลังหลังหลังของไอตัวเกจวัดเนี่ยมันจะมีตัว
ปรับเลย
ไอตัวตัวตัว ตัว release ลมอ่ะนะครับ
อ๋อ
อ่านะอ่าเอามือไปดึงดึงมานะมันจะใส่ห่วงไว้ให้นะเผื่อว่าปั๊มลมมันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยตัวนั้นเนี่ยถ้าในกรณีลมมากเกินไปมันจะ release ลมออกได้นะครับตัวที่ดึงด้านหลังนะครับเรียกเขาเรียก polo valve อ่ะนะครับ
ไอ้สมัครเลย
อ่านะโดยส่วนมากแล้วทุกเจ้าอะตายเวลาเวลาช่างเข้าไปดูอะตายหมดแล้วเพราะว่าเราไม่เคยไปเราไม่เคยไปดึงมันเลย กับอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาเราเลือกใช้ถังโฟมนะคือ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะซีเรียสมากนะจริงอยู่ว่ามันคือสายวัดระดับน้ำนะฮะแต่มันเป็นตัวที่ระเบิดถ้าในกรณีอุบัติเหตุ ไม่ใช่ถังระเบิดนะฮะ
อืม
อันนะนั่นคือคือในกรณีที่ว่าลมลมไม่ตัดลมมีปัญหาอะไรเนี่ยตัวนี้มันจะดีดให้มันจะดีดออกให้ปั๊บแล้วก็จบไปนะแต่ถ้าคือเราดูแล้วเนี่ยเออไม่มีตัวนี้นะถ้าอุบัติเหตุนั่นคือถังระเบิด นะนะครับ
ผมก็ยังกลัวอยู่ว่าทุกวันนี้กลัวถังระเบิด
อ่าถ้ามีตัวนี้ถ้ามีตัวนี้ไม่ระเบิดนะถ้ามีตัวนี้ไม่ระเบิด
แต่ก็ แต่ก็เออเพิ่งก็ก็ลืมไปว่าเออจริงๆตัวนี้ถ้ามันจะระเบิดมันต้องระเบิดนี่ก่อนเนาะ
อ่าใช่มันระเบิดออกให้ครับผมนะมันระเบิดออกให้มันจะเป็นตัวล็อกไว้เฉยๆตรงนี้นะครับตัวล็อกไว้เฉยๆนะเป็นตัวล็อกไว้เฉยๆ
เออผมมีคำถามครับพอดีมันถึงตรงนี้ คือปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าของผมเนี่ยไอตัวถัง กับปืนฉีดโฟมเนี่ยมันมันผมเอาถังเนี่ยไปหลบอยู่หลังกำแพง
ครับผม
นะครับแล้วผมก็เจาะท่อแล้วผมก็เอาสายลอดลอดกำแพงมาเพื่อไม่ให้ถังมันโดนน้ำอะไรเงี้ยนะให้มันแห้งตลอด
ครับผมอ่าเข้าใจอ่า
ทีนี้มันยาวประมาณคือถ้าจะให้มันถึงกับหลังรถเนี่ยมันต้องยาวประมาณสิบเมตร
ครับผม
แล้วตอนนี้ปัญหาคือว่า ผมปรับแรงดันตามสเปคของถังเนี่ย
ครับ
มันฉีดไม่ออกไม่เป็นไม่เป็นโฟมไม่ไม่เป็นเม็ดข้าวโพด
ครับผม
ผมสามารถเพิ่มแรงดัน เกินสเปคของถังได้ไหมครับ
เพิ่มได้ครับ
เพิ่มได้ไม่เป็นไร
เพิ่มได้อ่าเพิ่มได้ไม่มีปัญหาเลยครับ
ตราบใดที่ไอ้ไอ้
แต่ถ้าในกรณีก็คือสายลมสั้นเนี่ยปรับอยู่สี่กับห้าจะพอดี
ครับ
ถ้าถ้าสายสั้นเนี่ยนะแต่ถ้าสายมันยาวขึ้นยี่สิบก็อาจจะต้องเพิ่มลมไปหน่อยหนึ่งไม่งั้นมันเวลาเวลาลมมันมาแล้วมันตกมันมันมันตกมันทำให้ฟุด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 อ่ะนะ
ครับ ตอนนี้ผม เจอคือว่าเออเวลาฉีดแรกๆเนี่ยได้แต่พอบีบค้างไปสักสักพักหนึ่งปุ๊บเริ่มไม่มีลมลมหมด
อ่าอ่าเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ไอ้ต้องเพิ่มลมใช่ไหม
เพิ่มเพิ่มที่ตัว regulator valve ด้านหลังมันจะปรับได้ครับนะฮะ
ปรับได้ปรับได้จนจนมันมันพอ
ใช่ครับผมตัวตัวนี้ปรับได้ครับนะตัวนี้ปรับได้นะฮะดึงขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่จะหมุนนะหมุนตามเข็ม ดึงดึงปุ๊บแล้วก็หมุนตามเข็มพอดึงเสร็จแล้วก็ตบกลับนะฮะ
เพราะจริงๆสิบเมตรสิบเมตรอะไรก็ไม่มีปัญหาเพียงแต่ปรับลมให้มันพอพอใช้งานเท่านั้นเอง
ใช่ครับผมอ่าใช่ครับผม ส่วนการดูแลอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ อันนี้ขออนุญาตอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือที่เป็นเครื่องมือหลัก ปัจจุบันเนี่ย ตัวแรกเลยนะครับเวลาผมวางให้กับ ธุรกิจ car care ก็คือสเปคเนี้ยครับนะ สามสูบมอเตอร์ห้าแรงนะครับนี่คือคือตัวตัวแรกเลยเวลาเวลาผมวางให้ส่วนตัวนี้นะครับไม่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปดู นะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปดูถึงแม้ว่าถังคุณจะใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าตัวนี้ความสามารถในการผลิตผลิตได้น้อยเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย นะฮะ เท่าที่ผมคำนวณในเรื่องของการใช้ลมนะครับสำหรับธุรกิจ car wash เนี่ย นาทีหนึ่งเนี่ย นาทีหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย นะครับห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับนั่นคือคือ car care ทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นคือการเลือกการเลือกเครื่องการเลือกเครื่องเนี่ยสำคัญมากที่สุดเลยก็คือตัวนี้ต้องผลิตได้มากกว่าห้าร้อยลิตรต่อนาทีนะครับผลิตได้มากกว่าห้าร้อยลิตรต่อนาทีถ้าตัวนี้สเปคเนี้ยไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับก็คือถ้าสเปคประมาณเนี้ยห้าแรงสามหัวเนี่ยมันจะมันจะได้อยู่ที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบลิตรต่อนาทีความสามารถในการผลิตนะครับเวลาดูก็คือดูตรงนี้ครับนะฮะไม่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนคือดูตรงนี้ว่าความสามารถในการผลิตเนี่ยมันผลิตได้กี่ลิตรต่อนาทีนะครับมันจะมีเขียนเขียนไว้ให้ สำหรับการดูแลบำรุงรักษา ตัวนี้จะเหมือนเครื่องฉีดน้ำนะครับข้างบนตรงนี้จะมีตัวตัวเติมตัวเติม เติมน้ำมันแล้วก็ตัวตรงนี้จะจะถ่ายตัวนี้ก็เหมือนกันไอ้ลูกแก้วตัวนี้ก็คือไม่ควรเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกแก้วนะครับ ตัวนี้เครื่องทุกยี่ห้อเนี่ยปั๊มลมจะมีรอบการหมุนอยู่เนี่ยก็คือประมาณแปดร้อยรอบต่อนาที เพราะนั้นคือการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยอาจยืดระยะเวลามากกว่าปั๊มน้ำก็ได้ปั๊มน้ำจะหมุนที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีส่วนตัวนี้จะหมุนแปดร้อยรอบต่อนาที นะครับแปดร้อย ต่อนาทีนะครับเวลาเติมน้ำมันก็คือใช้น้ำมันธรรมดาทั่วไปไม่จำเป็นต้องผลิตเป็นซินตรง synthetic อะไรหรือว่ากึ่งสังเคราะห์หรือว่าสังเคราะห์นะครับทั่วๆไป เอ่อ ตัวที่ควรจะดูแลบ้างตอนเช้าๆก่อนที่เราจะเริ่มงานนะครับ ตัวสายพานลองลองเอามือ จับจับดูหน่อยหนึ่งว่าโอเคสายพานมันหย่อนหรือไม่นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือใต้ถังเนี่ยตัวนี้ก็คือเราจำเป็นจะต้องถ่ายทุกวันมันจะมีวาล์วไว้ให้นะครับก็คือถ่ายน้ำออกทุกๆวันนะครับ แล้วก็ ตัวกรองอันเนี้ยนะครับโดยส่วนมากแล้วคือคาแคร์จะไม่ถอดตัวนี้ออกมาเป่าเลย ควรจะเปลี่ยนมันบ้างนะครับก็คืออย่างน้อยๆสักปีเปลี่ยนในครั้งหนึ่งนะครับ ข้างในจะมีกรองอยู่เป็นเหมือนกรองเหมือนเหมือนไส้กรองไม่เกินเป็นกรองกระดาษ
ผมทำกับพี่ศักดิ์เอสโซเมืองทอง ต่อกันแล้วต่อกันอีกเนี่ย
ยังเอาไม่ออกใช่ป่ะ
โอ้โหหกเจ็ดแปดปีอ่ะ
อ่าอ่านะควรจะเปลี่ยนมันบ้างปีหนึ่งเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งครับนะอันหนึ่งประมาณไม่กี่ตังค์นะครับไส้กรองตัวในเนี่ยนะครับ
บอกไม่เคยทำอ่ะ
เพราะว่าถ้ามันตันเนี่ยมันจะสูบลมคือสมมติว่าคือสเปคของมันเนี่ยมันเคยสูบลมให้เราได้อยู่แปดร้อยลิตรต่อนาทีเนี่ยแต่กรองมันตันมันก็ก็จะน้อยกว่าเดิมแค่นั้นเองนะแต่โดยส่วนมากก็คือหนึ่งผมเชื่อว่าคือหนึ่งเกือบจะร้อยทั้งร้อยไม่เคยมีใครเปลี่ยนนะ
ไม่เคย มันอยู่ยังไงก็อย่างนั้น
เออเออนะ
น้ำมันเครื่องเปิดวาล์วไม่ไหลอ่ะ
อ่าแล้วก็
ต้องเอาไม้แขวนเสื้อไปแทงอ่ะโอ้โห
อ่าน้ำมันเครื่องเป็นจระบีก็มีเหมือนกันอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับ ส่วนส่วนตัวอื่นเนี่ยนะครับเอ่อถ้าเป็นยี่ห้อ ยี่ห้อเดิมของมันนะครับยี่ห้อเดิมของมันเนี่ย อ่าไม่ว่าของใครนะครับอันนี้ผมไม่ได้มองว่าคือดารี่จะดีจะเออะไรนะครับคือว่าจะเป็นฟูจินพูม่านะครับดารี่นะที่เป็นยี่ห้อเดิมของมันเนี่ยนะ ห้าปียังไม่เคยมีของใครเสียครับยกเว้น กาม่า อันนั้นขออนุญาตไม่มีไม่มีบันทึก <laughs> กาม่าไทเกอร์เนี่ยมันเป็นยี่ห้อน้องซึ่ง
ต้องปิดต้องปิดวิดีโอก่อน